สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบ้านขาม Channel นะคะเสาร์นี้เป็นเสาร์วันพุธที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบพ้อกันอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ บรรยากาศเสาร์นี้ก็คึกคักค่ะ ไปค่ะพาไปเบิ่งงัวงามกันค่ะ
ป้าด ป้าดตัวนี้คืองามค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดเนาะค่ะนี่คืองามแท้
เปิดไว้สิบแปดครับ
แสนแปดเนาะค่ะ
แสน
ป้าด
ราคาห้องครับต่อได้
ราคาอ๋อราคาเปิดราคาอยากได้ซื้อต่อรองได้อีก
ผู้ให้ให้สามหมื่นห้าหมื่นแล้วต้องสิให้นะครับ
<laughs> แล้วแต่สิหายหายไปโหลด
ให้ไปรวด แมนครับผู้
ขายบ่ขายอยู่น้ำผู้ผู้ขาย
แมนครับขายบ่ได้ก็บ่ได้
<laughs> ป้าคืองามแท้ค่ะลูกอีหยังนี่เลือดลอยบ่นี่
เป็นงัวเอฟครับ
เอฟใดค่ะ
เอฟหนึ่งครับ
บาทงัวเอฟหนึ่งบ่ค่ะเปิดงามท้องบ่ค่ะเงินจังได
ท้องแปดเดือนครับ
บาทท้องอีหยังไว้ค่ะ
ท้องเอฟสามหนึ่งครับ
บาทเดี๋ยวหนูขอเบิ่งหน้าชัดๆสูงเท่าใดนี่ค่ะจับหนอกปานงัวผู้
ครับเบิ้งเบิ้งเอารถ
อืม บาทค่ะ ให้เบิ่งเต็มๆนะคะแสนแปดนะคะตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้วพร้อมท้องแค่สามหนึ่งไว้นะคะ ป้าดน้ำไหม สวยอีหลี บ่มีบ่มีตำหนิค่ะเนื้อหนังแดงอันนี้มันย้อนแสงนะคะมันอยู่ในโฮมมันก็เลยบ่บ่งามซ้ำตัวจริงแต่จริงๆแล้วเพิ่นงามค่ะงัวสูงอยู่เท่าใดเนาะค่ะนี่
อะไรครับ
สูงอยู่เท่าใดคะ
ร้อยห้าสิบห้าบวกบวก
โอ้ร้อยห้าสิบห้าบวกนะคะ
เขายืนวัดก็ได้โต๊ะ
อุ้ย แมนอยู่ค่ะมันเกือบเกือบท่วมหัวหนูนะนี่ค่ะเปิดถ่าย ถ่ายใหญ่แห้งนะคะ แต่ว่ามือนี้แสงกล้องหนูเหมือนกับเพิ่นอยู่ในโฮมแล้ว อ่าความแสงของเพิ่นกับบ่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 ซ้ำโตจริงเพิ่นนะคะโตจริงเพิ่นงามแบบ งามแบบงามอีหลีหรอแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วคือบ่งามคือซ้ำโตจริงเพิ่น นะคะ อืมค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้าค่ะ
สามห้าหกสองครับ
สามห้าหกสองพี่ยังเนาะค่ะ
ตั้มครับตั้ม
พี่ตามงัวอยู่ใสค่ะ
โยกาฬสินธุ์ครับคำคุ้นฟาร์มครับ
อ๋องัวอยู่กาฬสินธุ์คำคูนฟาร์มนะคะพี่ตามผู้ใดสนอกสนใจงัว เอฟ หนึ่งนะคะทองแปดเดือนแล้วพร้อมเบิ่งค่ะหนังหนาหนา โครงสร้างใหญ่ๆเป็นแม่พันธุ์แม่บอกทองเอาไปหนีก็คือขอดเลยเนาะค่ะ
แม่ครับ
อ่า
วันที่สิบมกราเนี่ยครับ
ขอดสิบมกราหลังปีใหม่ได้กินนองเลยนะคะได้สนอกสนใจโทรหาพี่ตามเปิดไปแสนแปดนี่คือราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อีกนะคะ
ค่าเปิด กับแมนมองขายก็สิว่างแสนหานี่แหละขั้นขั้นซื้อไฟในมือสองมือนี่
ต่อรอง โอ้คันผู้ใดโทรมาแท้มือสองมือสิได้อยู่ราคาแสนหาซื้อหนึ่งได้สองค่ะ
ครับ ครับแต่กายนั้นบ่ได้ขายเด้อ
กายนั้นบ่ได้ขายราคาโปรโมชั่น
กายนั้นจะไปเอาลูกมันเอา
ราคาโปรโมชั่นแค่สองมือนะคะสิเปิดไปแสนแปดบ่ต้องต่อยากนี่ลดให้เลยเหลือแสนหา
ครับแสนหานี่ได้เลย
แสน แสนหานี่ได้เลยส่งหอดบานหอดมองนะคะ ขันเกินนั้นแล้วว่าเราเสียเอาไว้ถ้าเอาลูกมันเพราะว่างามอีหลีค่ะว่ามือทาจังไดสีงามสมงัวเพิ่น อย่างนี้ค่ะ
มันขอบเต็มเลยเอามาระบายออก
อืมนี่ค่ะงามค่ะขอกเต็มขายบ่ได้แล้วเสียไว้นะคะ โอ้ค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรมาได้นะคะหนูที่ท่ายังได้ให้ได้ โอ้นี่ค่ะงามถ่ายงามเหรอ เนี่ยค่ะมันย้อนแสงมันสิบเสียงสิบงามซ้ำโตจริงเพิ่นนะคะแต่ว่าสวยค่ะงัวตัวนี้ไปสนอกสนใจโทรหาพี่เขาเราได้ค่ะขอบคุณนะคะหอยตามขอบคุณค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ สวยมากเลย โอ้ยงัวพอน้อมได้นี่ทำได้แล้ว แสง หนูต้องปรับกล่องไหม ไหม สวยละ พ่อสวัสดีค่ะงัวพ่อเลยเห็นบ่ค่ะนี่ พ่อเปิดไปเท่าใดตรงงามๆนี่ เปิดไปเท่าใดครับพ่อ พ่อแล้วกินเขาอยู่
เอาเยอะ
พ่อแล้วกินเขาอยู่โอ้ยหนูขาดความสุขพอแล้วค่ะเลยเนี่ยบาปค่ะว่าน้อนี่เนาะ พ่อเปิดไปเท่าใดจ้า
สิบเอ็ดหา
โอ้สิบเอ็ดหาสาวแม่สาวบ่พ่อ
ท้อง
ท้องบ่นี่
สาวท้อง
สาวทองทองขาวสาวทองแรก อ่า นี่ค่ะสิบเอ็ดหาแล้วหาพัน
ครับ
สิบเอ็ดหาพันสาวทองแรกทองนี้ยังไว้พ่อ
ท้องหกแปด
ทองเคเอฟหกแปดไว้นะคะทองจักเดือนแล้วพ่อ
สามเดือนกว่า
ทองสามเดือนกว่าตรวจทองได้ไหมพ่อ
เรียบร้อยแล้ว
ตรวจได้ประกันทองเพราะว่าตรวจทองเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เบื้องขาเบื้องหนางามๆแต่ว่าย้อนแสงนะนี่เดี๋ยวหนูสิหันหนาแล้วโอ้งัวงัวเชื่องนะคะ เนี่ยค่ะโอ้เนี่ยค่ะมันต้องท้ายออกแดงสิมันจะเห็นชัด เนี่ยค่ะ สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอกแมันบ่พอ
ครับ
งามๆนะคะวงพ่วงหาง ปื๊ดพ่วงหาง นี่ค่ะ
งามครับ
ค่ะพ่วงหางไทยนะคะคุณน่ะ คุณน่ะปื๊ดสีแดงเนี่ยค่ะแดงเสมือนจริงนะขันตัวยูมุมนี่สีแดงคือซ้ำโตจริงเพิ่นแต่ ขันท้ายบางหันมันสีย้อนแสงหันไปยังสีกับสีย้อนแสงนะคะแล้วตัวนี้เดี๋ยวพ่อตัวนี้กับแมนแม่นปะคะ
แม่น
โอ้เดี๋ยวเฮ็ดจังไดเดี๋ยวหนูท้ายหมองมุมบ่ย้อนแสงกันเด้อพ่อนี่ตัวนี้เท่าไดพ่อนี่
ไอ้นี่เปิดไปเจ็ดหมื่นครับ
ป้าแม่เจ็ดหมื่นทองวะนี่พ่อ
ห้าเดือนครับยี่สิบสามวัน
โอ้ห้าเดือนกับยี่สิบสามวันนี่ค่ะตัวนี้เปิดไปเจ็ดหมื่นทองนี้ยังไว้พ่อ
ต้องแต่จริงเลย
ทองสติงเล่ไว้ค่ะ ใบหลอดครบเนาะพ่อเนาะนี่ค่ะ
เรียบร้อย
สูงกับสี่ร้อยร้อยสี่สิบห้าบวกคือกันสูงซ้ำๆกันก็แม่นี่นะ สูงซ้ำกันแต่คนละอย่างกันเนาะ ค่ะตัวนี้เดี๋ยวพ่อแม่นบ่นี่
ไอ้นี่ก็แม่น
ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้เท่าไดพ่อ
ไอ้นี่เปิดไว้หาที่หา
โอ้แม่นี่เปิดไปหาสิบห้าค่ะ
ห้องแปดเดือนได้เนี่ย
โอ้มีแต่งัวทองหมดตัวนี้
ครับ
ตัวนี้แปดเดือนคลอดเดือนใดนี่พ่อ
หลังปีใหม่ไปเนี่ยละมกรายังจักษาต้นเดือนกุมภา
ยางสาต้นเดือนกุมภานะคะตัวนี้ทองแปดเดือนคือกันค่ะทองนี้ยังไว้เนาะพ่อนี่
ก็ไง บิ๊กโซ่
ทองบิ๊กโซ่ไว้นะคะ ตัวนี้ ป้าสามตัวนี่คือมีแต่งัวทองนะคะมีแต่ตัวงามพร้อม
ถึงว่างตัวเดียวตัวนั้นแม่สาว
ใส่ท่าโตโตไหนโตโอ้โตพุ่นบาค่ะไปเบิ้งโตพุ่นกันพ่อ สูงไล่ๆกันทั้งสามตัวตัวนี้ว่างลอยสี่สิบค่ะเพราะว่าเราสิต่ำกว่าเขานิดนึงสีเราสิออก จืดกว่าเขานิดนึงแต่ว่าตัวนี้ก็
ตอนนี้ว่าเจ็ดสิบกันหรอ ข้องหาเดียนก็ยึดหนังวัด
ลูกค้ามา ลูกค้ามา อืม เพิ่นมาเบิ่งอยู่นะคะ ค่ะไปต่อค่ะ ไปไปอีกตัวหนึ่งตัวพุ่นพ่อพ่อตัวแม่สาวนี่ทองว่างนี่เท่าใดเนาะค่ะ
ห้องว่างครับ
เท่าใดนี่ตัวนี้
เปิดไว้เจ็ดห้า
ตัวนี้เจ็ดสิบห้า
ครับ
ตัวนี้อืมแข้งขาดำ
ดำปึ๊ด
หูดำดำปื้ดเลยขาเพิ่น
โบดเลยโบด
ได้โบดนะตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งนี้ตัวนี้เจ็ดสิบห้านะพ่อเนาะ ทองว่าง หัวเอฟบ่พ่อ
ครับ
เอฟใดนี่
เจ็บหนึ่ง
เอฟหนึ่งนะนี่โอ้เพิ่นนี่ค่ะเบื้องพ่วงหางเบื้องไทยนะคะมีจุดจุดจุดนะสิเคยเป็นลำปีตะหายแล้วล่ะ
เคยเป็นตั้งปีแรก
โอ้เคยเป็นตะปีแรกๆคุณนะพ่อเนาะ
อันนี้หายแล้วหายแล้ว
เศร้าแล้ว
ต่อแล้ว
โอ้เชื่องความได้นี่ตัวนี้จับได้ใบใดรูปใดค่ะเจ็ดสิบห้านะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้เจ็ดสิบห้า
อ่าว่าหมดดอกก็ได้คือเขาละ
ตัวใดคือเก่าตัวนี้เท่าไรกับพ่อ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันตัวนี้เจ็ดสิบตัวนั้นตัวตัวริมสุดนี่เดี๋ยวพ่อ
หาหมื่นหา
ตัวนั้นหาหมื่นหานะคะ ตัวพุ่นนะหาหมื่นหาทองแปดเดือนแล้วนะ
ครับครับต้องแปดเดือนนะครับ
ป้าทองแปดเดือนหาหมื่นหาค่ะ ทองกันวิชโชไว้นะพ่อนะว่าท้องหัน
โซ่ครับ
ป้าด
งัวน้ำเขาจากอเมริกา
เออทองงัวน้ำเขาจากอเมริกาไว้ป้าดค่ะนี่คือย้อนแสงนะคือผสมบ่ได้สีบ่ได้เฮ็ดให้มืดๆแน่บ่ได้สมงัวเพิ่นปานใดนะคะ เปิดแฟลชได้บ่ ยังย้อนคือเก่าค่ะเนี่ยค่ะ พอยืนคู่กับงัวตัวนั้น ค่ะ นี่ค่ะ อืม
ตาตะ
เนี่ยค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะงัวของพ่อน้อมนะคะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้าผู้ใดสนใจพ่อค่ะเพิ่น
หกสี่
อันนี้ก็ค่ะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หกค่ะ
สองหกสาม
หกสองหกสามพ่อน้อมวัวงามนะคะ งัวอยู่
อยู่บ้านมีนะครับตำบลขวาว
งัวอยู่บ้านมีตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ครับ
ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อหนอมงัวงามหรือจะไปเบิ้งหนาคอกหนาฟาร์มก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ถนนซีเลนนี่แหละ
อ๋อติดถนนซีเลนนะคะพ่อเรามีแต่งัวงามๆนะคะงัวอยู่ในคอกในฟาร์มเรางามสุดโตคันคันเบิ้งในกล่องแล้วบ่งามสมใจไปมาเบิ้งในหนาคอกหนาฟาร์มได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ต่อรองได้ส่งทั่วประเทศบอกพ่อ <laughs> ส่งได้เมิดว่าแตราคาถือกันเนาะพ่อเนาะ
แอนแอน
ผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาพ่อน้อมค่ะโทรมาถามมาตอบมาถามเบิงว่าแต่โทรมาก็ดีใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ งัวตัวนี้ตัวนี้เพิ่นไว้เปิดไว้แสนแปดทองทองแปดเดือนแล้วนะคะงัวงามๆนี่คนมาเบิ่งหลายอยู่เด้ ไปต่อค่ะ เขาสิไปตัวใดต่อ งัวงามๆค่ะนี่ค่ะ สวยสวยไปไปเบิ่งต่อค่ะ เออ อัน นี่ค่ะ แม่นี่ก็งามเด้อนี่ ลงก่อน ค่ะนี่ค่ะพ่อเปิดไปเท่าใดค่ะสาวหน่อยงามๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูยางทางนี่ก่อนมันย้อนแสง
เปิดไว้สามสิบเก้าครับนี่ตัวนี้
ฮะ โอ้สาวหน่อยค่ะ
ครับผม
สามสิบเก้า
ครับ
จักปีจักเดือนแล้วนี่
โอ้ยง่วงเขาจะได้เจ็ดเดือนกว่านี่ครับ
งัวเจ็ดเดือนบ่ค่ะเดี๋ยวเด้อ
เออน่าจะออกแปดเดือน
เดี๋ยวสิยางอ้อมทางไหนเดี๋ยว โทษเด้อค่ะ อ๋อนี่ค่ะ เจ็ดเดือนสิบแปดเดือนนะโอ้ย เอา โอ้ยเพิ่นจุดผูกกลางเว้นมันก็แนมบ่เห็นแล้วเนาะ เอา
นัดปิดสนามสิ ปีหน้าพ้อกันใหม่
นัดนี่นัดปิดสนามเพิ่นเลยฉลอง
ให้ไปเอาของขวัญปีใหม่ตอนขากลับมาสั่น ขาเขามาเอ็มผู้ละขวด
สาม สามพันสามหมื่นเก่านะคะตัวนี้สาวน้อยแปดเดือนค่ะ แดงแดงงามๆหนาได้โบนนะคะแข้งขาดี
ตัวดีเดียมไทยดี
เหลี่ยมถ่ายดีพุ่นค่ะเบื้องย่นย่นโอ๊ยเบื้อง มันคือมือนี้กล้องหนูเป็นอย่างมันผสมงัวเพิ่นแหม
กล้องเป็นยังครับกล้องมันขัดสนจังไหน
เดี๋ยวนี่ไปปรับกล้องใหม่ก่อนมือนี้รู้สึกท้ายงัวตัวใดก็บ่สมบ่สมบ่สมสีงัวเพิ่นแหมปกติกล้องหนูงามเลย
เนี่ย
<laughs> เนี่ยค่ะสามหมื่นเก้าเบื้อง หลังงามๆเบื้องค่ะเบื้องกระดานหลัง
งามครับเออนิสัยหูดีครับ
เหลี่ยม แล้วก็สีแดงแดงเข้มเข้ม
ครับผม
งามค่ะตัวนี้สามหมื่นเก้าราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อีกนะพ่อบุญเนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรได้จ้า
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสามค่ะ
สามหกเก้า
สามหกเก้าค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามพ่อบุญอาสามารถนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อบุญพ่อบุญเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพ่อเลาะมานี่มีแต่ง่วงงามๆค่ะรับประกันได้เลยคันง่วงบ่งามแล้วบ่จับบ่บายแล้วว่ะ
บ่
คนมาให้นักรถแล้วว่ะ
เมียกี่ได้ก็ตามต่อหาว่าจับง่วงงาม
อ่ะโอ้ยเนาะแต่แม่นว่าคักเนาะ
เมียกี่ได้ก็ตามต่อใจเราดี
คนคืองัวเรางาม
สองมีสามแล้วก็ว่าว่า
ฮะ โอ้ยเดี๋ยว
ใจเราดีมีสองมีสามแล้วก็ว่าว่าสนอกผู้ยิ่งเงี้ย
เอา เอาว่าถอจังสันน่ะ <laughs> ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอบุญนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยค่ะสาวหน่อยงามๆสามสิบเก้าค่ะตัวนี้เนาะค่ะ
ครับ ดีครับไม่ใช้ก็ได้
ค่ะ นั่นหูดีเชียงดีบายจับ
เลี้ยงมาดี
เลี้ยงมาดีค่ะ
ครับ รับประกันทุกถอนสุดจม
ค่ะ อืม
จริง
ค่ะประกันประกันตำหนิภายนอกเมิด
ครับผม
ค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อบุญค่ะพ่อบุญขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็งาม อืมเบิ่งลานหนังงัวตัวนี้กลายไปแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งของพอมี่บ่ค่ะ เพราะว่า
ครับ
เปิดไปเท่าไดคะนี่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ป้าสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเคยมีลูกไปนี่
มีตัวหนึ่งครับขายไปแล้ว
อืมแยกลูกนะคะ งัวตัวนี้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเบิ้ง เหลี่ยมมองมองเนื้อหนังแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยวมอง
เบิ้งนมโอ้นมยังตึงๆอยู่เลย
เนี่ย
แสดงว่าลูกหัวตาออกไป
ผมจะว่าฟังสองสามหมื่นนี่ละ
โอ้ค่ะ เบิ้งค่ะ งามๆนะคะงวดตัวนี้ เบิ้งพวงหางเบิ้งท้ายนะคะ แดงๆค่ะราคาราคานี่ต่อรองได้อีกแม่นบ่พอเนาะ
ได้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 
สูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอกแม่นบ่พอได้บ่
นี่ละ
เนาะ ลูกลูกกระทบคือไทยกลางนี่จังสิ หูแล้วยาว น่าจะเป็นลูกกระทบเนาะพอเนาะ คือเป็นไทยกลาง <laughs> หนูเบิ้งบ่ออกนะคะเบิ้งเอาเด้อ
ตัวหนึ่งอยู่ที่หัวน่ะ
ใจค่ะโอ้นั่นแดงๆกันบ่
แมน
โอ้
ตัวนั้นที่หมื่นสองตัวนั้น
เดี๋ยวหนูติดยางไปเบิ้งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งของยี่พ่อแล้ว
ถูกแล้วอ่ะแมนก็เลย
นี่ป้าตัวนี้แดงเม็ดบักขาม แดงซ้ำๆเลยค่ะตัวนี้สี่หมื่นสองนะคะสาวหน่อยละนี่คือ
ที่หาเดือนตัวนั้น
สาวหน่อยสิบห้าเดือนค่ะโอ้ยลี่บังเสานะคะสาวน้อยขี้อายค่ะ สาวน้อยขี้อายค่ะบังเสาไว้แต่ว่าเสียงตาหน่อยมาเบิ้งเฮาอยู่เด้ เนี่ยค่ะ โอ้เบิ้งไทยนะคะ ป้าต่อ สี่สิบสองค่ะตัวนี้แดง แดงซ้ำๆแดงเม็ดบักขามแดงใหม่ๆเลยค่ะเสียวแดงค่ะปันไดหนาโบดหนางามเนี่ยค่ะเศร้าอายแล้วเนี่ยเอามาให้เบิงประกันตำหนิภายนอกนะคะเบิงเรื่องเบิงหยางเพิ่นก็งามนะคะเดี๋ยวหนูให้เบิงนมเนาะ โอ้นมนมนมซีซีนมค่ะแต่ว่านมหน่อยอยู่พอแล้วเป็นสาวหน่อยสิบห้าเดือนค่ะ สูงกับร้อยสามสิบบวกอยู่เนื้อหนังดีค่ะหนังหนาหนาหนังหนาซาใหญ่อยู่ค่ะแข้งขาดีนะ
สอง
พ่อฝากเบอร์โทรจ้า
สามหมื่นเก้า ไม่มันออกลูก
สามมือจ้ะ
เงียบกว่าลูกละ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ค่ะฝากเบอร์โทรค่ะพ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
สี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดค่ะ
เจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามค่ะ
สี่ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์แปด
ซ่องไหนนี่ซ่องไหนนี่
สาวบ้านขามค่ะ
สาวบ้านขาม
ฝาก
ไหนบ้านห้องซื้อกันเป็นแต่อยากเขารู้นี่เจ้า
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณพอมี่ค่ะ
เอาไปเบิ้งฉันนี่เลยนี่
ค่ะ
ของวะ
ค่ะเข้าไปเบิ้งในเด้อค่ะฝากน้ำเน่
เจ้าอย่าเข็นไปของเจ้ายืนอยู่ซื้อหนากล้องซะกัน
<laughs> เนี่ยค่ะ ลูกค้าพอแล้วกำลังมาเบิ่งงัวอยู่นะคะ ผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพอมีได้ค่ะ อันนี้ราคาสามสิบเก้าอันนั้นสี่หมื่นสองค่ะ จากได้แม่แยกลูกที่ว่าเออเอาไปแล้วนี่คือ
พร้อมผสมเลย
อ่าพร้อมผสมแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าไม่เป็นหมันนะคะก็เอาไปได้ตัวนี้ราคาต่อรองได้ตัวนั้นสี่สิบสองนี่ค่ะ ตัวนี้สี่สิบสองของนี่พอแล้วสีแดง ผู้ใดมักสีแดงเข้มเข้มแดง แดงใหม่ๆนะคะกัเบิ้งเอาได้ค่ะ แม่สาวนะคะนี่ อันนี้แม่นี่ตัวนี้ประกันได้เลยว่าว่าเป็นหมันแน่นอน ประกันตำหนิภายนอก ขอบคุณพ่อมีค่ะ พ่อมีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> มันหมานเด้อพ่อ จ้ะนี่ ไปค่ะ นี่ไปเรานี่ <laughs> ขอบคุณค่ะไว้ละค่ะ นี่ค่ะ ปิดท้ายกับพ่อมีนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศการซื้อหานะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะศิลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศการซื้อขายงัวโคกระบือนี่ค่ะ ไปกับเฮาก็เห็นงัวทั้งงามทั้งงัวกลางแล้วก็อ่าหลากหลายราคานะคะ บรรยากาศการซื้อการหาก็ยังอ่าคึกคัก คือเก่าค่ะก่อนจะฮอดปีใหม่อีกสามมื้อนึงนะคะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ